พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปในงานพระราชทานเพลิงศพนางเจริญจิต ประถมบูรณ์ วันนี้เวลา 17:13 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปในงานพระราชทานเพลิงศพนางเจริญจิต ประถมบูรณ์ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 สิริอายุได้ 92 ปี นางเจริญจิต ประถมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2467 ที่อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาและมารดาชื่อนายเชยและนางริ้วบุญประดิษฐ์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายไพชยนต์ ประถมบูรณ์อดีตผู้ตรวจราชการกรมประชาสงเคราะห์มีลูกด้วยกัน 5 คน เมื่อสมรสแล้วได้ติดตามสามีไปเป็นแม่ศรีเรือนในพื้นที่ค่อนข้างกันดาร โดยทำหน้าที่ดูแลบ้านพักให้น่าอยู่น่าอาศัยช่วยต้อนรับแขกหรือรับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านในขณะที่สามีออกตรวจราชการท้องที่ด้วย ส่วนหน้าที่มารดาได้ทุ่มเทเลี้ยงดูลูกๆให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและเป็นกำลังในการสนับสนุนกิจการงานทางราชการ นอกจากนี้นางเจริญจิตเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาโดยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเต็มกำลังความสามารถและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี